ถ้าเกิดคุณทำประกันอุบัติเหตุไปแล้ว แล้วมีแมลงเข้าหู แต่แมลงนั้นได้ออกจากหูคุณไปแล้ว คุณสามารถที่จะเคลมประกันได้หรือไม่ อันมีคำตอบให้นะคะ อ่า ถ้าเกิดว่าคุณเกิดอุบัติเหตุด้วยการที่มีแมลงเข้าหูนะคะ แล้วแมลงได้ออกไปจากหูคุณเรียบร้อยแล้ว คุณสงสัยว่าคุณจะเคลมได้หรือไม่ อ่า อันมีคำตอบให้ก็คือไม่ได้นะคะ ไม่ได้เนื่องจากว่าในการเคลมอุบัติเหตุในกรณีที่มี เอ่อ แมลงเข้าหูหรือว่าอะไรเข้าหูเข้าไปนั้น ทำให้เราเกิดความเจ็บปวดในรูหูนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องมีนั่นก็คือจะต้องมีวัตถุหรือแมลงนั้นๆอยู่ในรูหูจนไปถึงมือหมอนะคะ ถ้าเกิดไม่มีแมลงแล้ว ไม่มีหลักฐานนะคะ ที่สำคัญคือเราจะต้องมีหลักฐานว่าแมลงได้อยู่ในรูหูเราจริงๆ โอเคนะคะ